สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกปูทุกคนนะคะ วันนี้ช่องคำนาง Story กับพาทุกคนมาทงไฮ่ทงนา คือเก่านะ วันนี้สิมา มาสวนค่ะ สวนที่กำลังขุด อัปเดตสวนนะคะ อัปเดตแปลงผักสามแปลงดีๆนี่แหละ วันนี้สิมาเผานะคะถึงขั้นตอนการเผา เผาฟาง เผาขี้งัว ลงดูมันแห้งไป นี่เราสิเผาเด้อบัดนี้
เผาขี้ฝุ่น
เผาขี้ฝุ่น เผาฟางขี้ฝุ่น
เผาฟางเผาไร่เผานาคือบ่ให้เผาแหละ
<laughs> เผาขี้ฝุ่นค่ะเผาขี้ฝุ่น
จับหัว เฮ็ดสวน
ที่สวนทั้งเทิงทั้งกำลังขุดจอกๆอยู่ค่ะ ทั้งจมทั้งขุดค่ะ เมื่อยก็สิเฮ็ดค่ะ วันนี้สิมาสุม เฟือง มันเฟืองดอกสุมอัน สวน สุมขี้งัว ฝุ่นคอกนะคะ กับฟาง เพราะว่าเราใส่แปลงผักไว้แล้วเราก็สิสุม มันเป็นเทคนิค เป็นสูตรค่ะ สูตร มาเด้อบัดนี้ สิเริ่มเผาแล้วเด้อบัดนี้ บ่แม่นเผาไร่เผานาเด้อ เผาอันฟาง ขี้งัว นี่ค่ะ เผาต้นลม มันลามก่อน เผาเฉพาะแปลง แปลงผักนี่นะจ๊ะ
เบิ่งแล้วอย่าให้มันลามได้นะ บ่เอานำมึงเด้ แล่นหนีเด้
เอาแม่ว่าเบิ่งเด้อว่าซั่น อย่ามันลามนะ บ่เอาน้ำแล่นหนีว่าซั่น หือ ว่าเป็นตาฮ้ายแท้
วางเนาะ มันแพงสิดับซอย
<laughs>
รวดไว้ก่อนละ
บอกว่าสิมาวางกับเพิง ว่าสิมาวางเพิงเมื่อแลงวานนี้ พ่อเราบ่ให้มาเนาะ เราว่าหญ้ามัน มันฟางมันซุ่มแล้วมันสิ มันสิบ่ไหม้ ขี้ ขี้งัวมันสิบ่ไหม้ว่าซั่น ก็เลยมาวางตอนเช้าของมื้อวันที่สิบแปดนะคะ มื้อนี้วันที่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่สิบแปดนะคะ มันมาเป็นตะล่ามย้อนดอกจะดับ <laughs> ลามันดับเลยมันเลย
ยังบ่ใส่แถวนี่น้ำนี่นะ
จิตใจอยู่ยายเบิ่งผู้จัดการค่ะซิโบซิเบ
มันใหม่ไปพร้อมกันมันดับพร้อมกันเนี่ย
<laughs> ผู้จัดการก่อยพุ่นซิโบซิเบเทิงพุ่น
น้ำอยู่ไสเพิ่นว่าน้ำอยู่สา
น้ำยิสา
เฮ็ดจังไดค่อยหดเอาสิเฮ็ดจังไดแล้วหด หาบเอา
อืม
เอาบัวไปตักหาบมาหดเอาโหมาเว้าแนวเมื่อยแท้ว่าซั่น เมื่อยก็เฮ็ดจังได บัวก็อยู่ตลาดพุ่น
<laughs> ก็เว้าน้ำแม่นเนาะ น้ำก็อยู่สาบัวก็อยู่ตลาดหามหดอ้าว
บ่ได้เฮ็ดอลังการล่ะ
เฮ็ดน้อยๆเอาเจาะค่ะ เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินได้อยาก ตอนนี้ก็ แฮงได้ส่ำนี้ก็เฮ็ดส่ำนี้จ้ะ เป็นหลายกว่านี้ก็สิเมื่อยหลายเนาะ
ที่ใดก็ที่น้ำประปาที่น้ำ น้ำดัง
อันนี้เป็นการเผานะคะ ขั้นตอนของการเผาขี้งัวนะคะ กับฟางเนาะ ในคู คูแปลงผัก ที่เราขุดไปสามมือก่อนหน้านี้นะคะ กระถางให้มันใหม่เนาะ ผ่าให้มันใหม่แล้วก็ทาให้ดินเย็นแล้วเราก็จะได้ปลูกนะคะ อาจสิได้ปลูกมื้อนี้หรือบ่ได้ปลูกมื้อนี้กะ ถ้าเบิ่งต่อไปนะคะทุกคน
โอ้ย
<laughs> เป็นนางใต้ลม <laughs> ควัน นี่ค่ะก็เราประชุมกันประชุมเพลิงนะคะ เป็นขั้นตอนของการเผา เผาอันขี้งัวเนาะ เผาขี้งัว แปลงผัก หลายอันคนคงสิเคยเฮ็ดอยู่ดอกเนาะ ลองเข้ามาเบิ่ง ว่าเฮ็ดแบบนี้แล้วผลผลิตสิออกมาแบบใด สิออกมาหัวใหญ่คือว่าบ่เด้อ จั่งใดแล้วก็อย่าลืมเด้อ ลืม อย่าลืมติดตามตอนต่อไปว่าสิเป็นจั่งใดนะคะ อากาศกำลังร้อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจได้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยเด้อจ้า คลิปนี้ต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปต่อไปจ้า บ๊ายบาย